ใหม่ดาวนี่ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดาแต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็นกลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวันช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่
13 พฤศจิกายน 2563 ครับที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านวังขอนหมู่ที่ 6 ตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอวังโป่งได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ โดยการรณรงค์ควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออก มีนายนาวินสังฆมาศในอำเภอวังโป่งเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทานหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารท้องถิ่น ผู้นำท้องที่หน่วยงานสาธารณสุข สมาชิกอสม นักเรียนรวมทั้งบริษัทอัครารีซอร์สเสสจำกัดมหาชน เข้าร่วมกิจกรรม นายสมเกียรติแสงสีดาสาธารณสุขอำเภอวังโป่ง รายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมในวันนี้ว่าโรคไข้เลือดออกเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทย ต้องมีการรณรงค์ควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกอย่างจริงจัง จึงต้องกระตุ้นให้ทุกภาคส่วน ช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย และร่วมมือกันป้องกันควบคุมป้องกันไม่ให้เกิดโรคไข้เลือดออกขึ้นในพื้นที่ของอำเภอวังโป่ง